เอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปไม่ได้ขับ
ใช่ใช่
ทุกคนจะเห็นว่ามีรถสไลด์และมีมอเตอร์ไซค์ขึ้นนั่นคือ
ใส่สไลด์ขึ้นไป
รถโชว์ใช่ครับมาโชว์ต้องแยกกันนิดนึงนะครับรถโชว์กับรถขี่ใช้ประจำวันไม่เหมือนกันนะ
เอาทำโชว์ทำโชว์ ทั้งนี้ทั้งนั้นอะ ที่เราทำรถกันมาก็มีความชอบในความที่ว่าเป็นสองล้อกันอยู่แล้ว
ใช่
แล้วก็เรามาในสายของความคลาสสิกของรถ
อืม
อันนี้อยากจะบอกเพื่อนๆอยู่เหมือนกันนะว่าอย่าไปกังวลว่าออกคลาสสิกมาเฮียคนจะบอกว่าเฮียแม่งแก่
อืม
อืม
ไม่ใช่นะ
ไม่ว่ะที่เจอคือจะดีเหรอ จะมีปัญหาไหม
อืมใช่
เห็นในกลุ่มนะครับคือแบบอยากคนอยากจะซื้อคือโพสต์บอกถามว่าปัญหาจะมีเยอะไหม
ไอ้ตรงเนี้ยผมพูดแบบสรุปเลยแล้วกัน
อืม
อืม
คนขี่อ่ะไม่ค่อยบ่นส่วนคนที่บ่นอ่ะแม่งไม่ค่อย
ไม่ได้ขับ
ไม่ได้ขี่ครับอืม
ได้ขี่อ่ะเออจริงๆ ทุกค่ายทุกรุ่นน่าจะมีปัญหา
มี
เอา
เฉพาะรุ่นนี้
หมดแหละ
ง่ายๆคือเอาง่ายๆเลยคือรถทุกอย่างมีปัญหาหมดอยู่
อยู่แล้วใช่
ใช่ใช่ใช่ครับ
ที่เรา จะรับมันได้ไหม
มันจะมีปัญหาแตกต่างกันไปท้ากัน
แค่นั้นเอง
ใช่ต่าง
ไปว่าคุณรับเรื่องไหนได้ก็โอเค
เออ
รถบ้านจะ perfect อะไรกับเบอร์นั้นมีปัญหาบ้างแหละ
บางที ซื้อรุ่นเดียวกันมาเนี่ยมีปัญหาตรงนี้เอ้าทำไมกูไม่เห็นเป็นวะ
เออ
พี่มโนดนี่เป็นเรื่องของไมค์
จะไปทำไมแล้วแต่
ทำไม พี่ทำไมไม่พี่จะทำไม
ทำไมเสร็จปุ๊บถือไมค์มาร้องคาราโอเกะร้อง
ไม่ใช่แล้ว
อ่ะ
ครับผม
แล้วอย่างฟิลมาเคยเจอปัญหาอะไรเกี่ยวกับตัวรถไหม
เมื่อก่อนไม่เจอครับผมนี่คือผมเนี่ยตัวอวยเลยครับไปเจอในเพจครับผมนี่โคตรอวยเลยตอนนี้เจอ
อ่าอ่า
ดีเลย
ไอรีเลย์ไม่ใช่รีเลย์ไฟเลี้ยวนะไอรีเลย์4ตัว ที่เขาเปลี่ยนกันอ่ะถ้าเกิดเพื่อนในกลุ่มจะเห็นว่าผมเคยโพสต์ถามปัญหาว่า
อ๋อ
ดับ
หน้าจอมันดับ
พี่โน้ตเคยเจอปะ
หน้าจอมันดับขี่ไปแล้วหน้าจอมันดับ
ดับ
มึงวืบวืบวืบไปนะ
ดับไปประมาณวิเดียวดับปุ๊บแล้วก็เปิดขึ้นใหม่
เปิดขึ้นใหม่แล้วก็ได้อยู่
ซึ่งเป็นบ่อยมากไม่รู้เป็นเพราะอะไร
แต่ผมไม่เจอนะ
ยังไม่เจอใช่ก็อย่างที่พี่มโนดบอกเมื่อกี้ว่าแต่ละคนเจอปัญหาไม่เหมือนกัน
ใช่
อ่า
ใช่ใช่ครับการที่มีกลุ่มก็คือข้อดีเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ปรึกษาไง
แชร์กันได้ไง
ปรึกษากันคุณเจอผมว่าเจอปัญหาเดียวกับพี่ผมถามไปปุ๊บพี่เคยเจอแล้วแก้มาแล้วก็ชี้แนะน้อง
ปรึกษากันได้
ไอเรื่องบิดวืดตอนแรกผมถามกับพี่แมนนี่มินเพจของพิษณุโลกอ่ะ
อ่าอ่า
ลองเอาเขาตั้งคู่แล้วเตะเข้าแรงๆ
ขาตั้งคู่
เซนเซอร์มันไม่ได้ เขาตั้งเดียวแหละ
อ๋อครับ
อืม
เตะเข้าแรงเตะดังแป๊กปุ๊บอ๋อ
ขาตั้งเดี่ยวมันมีเซ็นเซอร์อยู่ใช่เ
ก็คือ
อ่า
พราะว่า
ตอนแรกอะผมสตาร์ทใช่ไหมแล้วเข้าเกียร์หนึ่งปุ๊บดับ แต่ที่เราเขาตั้งขึ้นอ๋อที่ไหนได้เราเข้าไม่
อ่าอ่า
ในส่วนของเซ็นเซอร์ขาตั้งนะครับ
อืม
มันจะเป็นตัว พลาสติก นะครับแล้วก็เป็นตัวบิดอย่างนี้ถ้ามันบิดสุดคือขาตั้งจะไม่ทำงานถ้าตรงมันขาตั้งไม่ทำงานก็คือในกรณีที่ล้างรถนะครับถ้าบางคนล้างดีมันก็ดีไป
อ่า
บางคนล้างแล้วแบบปล่อย
ล้างไม่ดีมันก็ไม่สะอาด
ไม่สะอาด <laughs> ไม่ใช่ถ้าตัวเซ็นเซอร์มันฝืดหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ตัวเซ็นเซอร์มันเสียพอก็จะมีปัญหาคือสตาร์ทไม่ติดเข้าเกียร์อะไรไม่ได้ก็คือถึงได้บอกว่าแต่ละคนที่เจอปัญหาไม่เหมือนกันก็คือขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาบางคนดูแลรักษาดี
อ้าวเหรอ มันก็จริงแหละเออ
อืม
เชี่ยจริง
ก็จริงใช่ดูแลรักษา
บางคนดูแลรักษาดีแต่ไม่รู้เท่าถึงการ
อ่า
อืม
ว่าเฮ้ยกูคิดว่ากูทำดีแล้ว
อืม
ล้างล้างล้างเช็ดปุ๊บจอดไม่ขี่ น้ำที่มันซึมมันเข้าไปในซอก
น้ำซึมบ่อทรายไหม
ไม่ใช
ของเอกสุรเช่ษฐ์
ไปต่อไม่เป็น <laughs> บางคนอ่ะอาจจะแนะนำคือล้างอ่ะล้างเสร็จปุ๊บแล้วจอดเลยอ่ะอันนี้คือข้อเสียนะบรรลัยมาหลายคนแล้วต้องเป่า
อ่า
อย่างเงี้ย
ให้แห้งครับไม่ขี่ไม่เป็นไรแต่ขอให้เป่าแห้งเพราะว่า
นั่นไงเห็นไหม เห็นไหมต้องเป่า
รถพวกเราอ่ะชิ้นส่วนของรถยนต์อ่ะรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ทุกอย่างหมดเหมือนกันหมดมันจะต้องมีส่วนเว้าส่วนโค้งใช่ไหมครับพอน้ำมันเข้าไปถ้ามีส่วนเว้า
ใช่ มันก็ขังอยู่อย่างนั้นแหละ
น้ำมันจะเข้าไปขังมันก็อยู่อย่างนั้น
แต่ส่วนมากที่เจอใน
ใช่ครับเครื่องเบนซินนี่
ก็ต้องฉีด
กล้องเคยเห็นไหม
พยายามอย่าให้โดนน้ำโดนได้แต่คือพยายามให้มันแห้งนะ
โทษนะ
บางทีบางอย่างเขาไม่ได้หุ้มฉนวนไว้ไอ้นู่นนี่นะไอ้ก็ไม่รู้นะดูในคลิปมา
ไม่รู้ว่าเข้าศูนย์แม่งให้เขาฉีดอย่างเดียวเลย
จริงๆถามว่าหุ้มไหมหุ้มบางทีเราหุ้มบางทีเราไม่ได้โทษเราเยอะในฟิลไม่ดีเราเยอะในฟิลทำมาดีแล้วครับ
อืม
แต่สไตล์การขี่แต่ละคนบางคนขี่แบบลากรอบสั่นอะไรเงี้ยบางคนขึ้นเนินตึ๊ดๆชิ้นส่วนพวกนี้มันมีสิทธิ์ที่จะคอน
อืม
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 มีสิทธิ์ที่จะ
อ่าใช่
หลุดมีสิทธิ์ที่เพเยอสไตล์การขี่ไม่เหมือนกันบางคนขี่นิ่มขี่ไปหน้าซอยซื้อเซเว่นซื้อของเซเว่นกลับบ้านไม่มีปัญหา
อืม
เหมือนกันนะบางครั้งก็เจอวัยรุ่นนั่งกันอยู่สี่ห้าคนน้ำมันเราจะหมด
อืม
อืมอืม
อืม
เขาก็เป็นห่วงเรา
อ๋อ
อืม
อืม
เนี่ย
เขาตะโกนมาว่า
อ่า
ระวังตัวไว้นะมึงเป็นห่วงเรา
เขาเป็นห่วงเรา
ดี
ใช่
เออ
นะเนี่ย
คนไม่รู้จักกันแต่ก็
อืม
แสดงความเป็นห่วงเรา
ลองดู อะไรเองกำลังอุ้มลูกมากัน
ใช่ใช่
เฮ้ยแต่ก็
ผมพูดเลยนะว่าผมมาเจอกันครั้งแรก
<laughs> ใช่ครั้ง
แล้วดู
ครั้งแรก
แรกนี่คือครั้งแรกื
เลยเหม อนอยู่ด้วยกันมานาน <laughs> และข้อดีคืออยากให้ทุกคนอะ
<laughs>
ว่า
แลกเปลี่ยนความคิด
แล้วอยากมาไงพี่ entertain นะพี่
แลกเปลี่ยนคนนี้วันหนึ่งคุณไปเชียงใหม่คุณก็เจอกลุ่มนี้วันหนึ่งคุณ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
ไปอยุธยาเนี่ยเดี๋ยวผมต้อนรับเดี๋ยวผมพาเที่ยว9วัดน้อยไปครับเดี๋ยวผมพาไป11วัดเลย
จะเจอคุณผมอ่า นา
11 โอ้
<laughs>
น
โห
แสดงว่าเปลี่ยนบ่อย
เอ้ยตอนนี้ไม่เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนรถเปลี่ยน
เมีย ผมมาสักขนาดนี้อันนี้ก็จะเป็นช่วงสุดท้ายของช่อง Outer Biker แหละ
คลิปละ อืม
ขอบคุณช่อง Matt Aof แล้วก็ขอบคุณออฟนะ
แมทเอาแบบ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
ตรงนี้คือตรงนี้คือตรงนี้หรือเปล่า
กูเหนื่อยต้องทำกราฟิกขึ้นมานะเนี่ยเฮ้ยดีใจนะที่ว่าแบบเขามาพิษณุโลกแล้วก็แวะมาหาแวะมาสังสรรค์แลกเปลี่ยนความรู้เรื่องการ
คุยกัน
ทำรถอะไรต่างๆ อันเนี้ยเราไม่ได้พูดที่ว่าเราขับรถยนต์ฟิลเราพูดในฐานะคนที่ชอบขับสองล้อเหมือน
สองล้อ
เหมือน
กัน
ด้วยกัน
กัน
ใช่
อันนี้เราไม่ได้ปิดกั้นว่าคุณจะขับรุ่นอะไรไม่
ใช่
ใช่ครับ
อยากให้สังคมสองล้อแบ่งแยกซีซี
ถึงจะขับ
ใช่
ถูกไหม
สายสปอร์ตเนาะก็มาคุยกันได้อะ
ใช่ ถึงจะขับซีซีที่มันสูงกว่า
ก็เหมือนอย่างวันนั้นที่เราจัดงานอ่ะ2ล้อมาได้หมด
อืม
ตอนแรกกะมาแค่15คันสุดท้าย70คันรับไม่ทัน
แต่วันนั้นสามล้อมาใส่น้ำแข็งมาผมไล่กลับเลย
ทำไม
มาสามล้อดิ
มา3ล้อ
ก็บอกว่าสองล้อมาอีกล้อนึงมาเอ็นมาอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมไม่ใช่คืองานที่ผมจัดวันนั้นจริงไม่ตั้งใจจัดแค่ว่าเป็น2ล้อหรือว่าอะไรก็ได้เว็บก็ได้อะไรก็มาก็ได้ท้ายมาเยอะมาก
ใช่
ชนแบบ
จริงๆมันมีงานของเกี้ยวกือนะ
พี่แป๊ะเขา
ตัวนี้
เลื่อนกำหนดอยู่เรายังไม่รู้ว่ากำหนดอีกทีเมื่อไหร่
ใช่เริ่มมีกำหนด
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่ากำหนดที่แน่นอนมาอีกทีเมื่อไหร่อันนี้ผมก็จะ ขอเป็นกระบอกเสียงให้กับกลุ่มเกี้ยวกืออีกทีหนึ่งว่าจะจัดเมื่อไหร่แล้วก็จะมาประกาศในช่องของ Outer Biker แล้วก็ช่องทางเพจด้วยนะครับ
ก็เขาบอกว่ามีแค่ใจกับเงินจองก็เหล้าเบียร์กับบุฟเฟ่
มี อืม
สำหรับ
อืมอืม
คุณ
โอเค สุดท้ายนี้ก็อย่างที่ผมบอกว่าไม่ว่าคุณจะขับ รถรุ่นอะไร
อะไร
อืม
ซีซีเท่าไหร่ อย่ากังวลเรื่องปัญหาที่จะตามมาครับ เพราะว่าผมอยากจะบอกเลยว่าทุกรุ่นทุกแบรนด์มันมีปัญหาที่จะตามมาได้อยู่แล้ว
ปัญหาหมด
ใช่
ใช่
ขอขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะฮะ อย่างคุณออฟ
นี่
ยังไงก็
ครับผมแมทออฟนะครับ MattAof
ขอฝากช่องของ Matt Off
นี่ครับขึ้นอีกรอบขึ้นอีกรอบ
ไว้ด้วย <laughs> ขึ้นอีกรอบ ก็ขอฝากช่องของ Matt Off ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอฝากช่องของ
ครับผม
Outer Biker
Outer Biker ครับผม
Outer Biker นะฮะ
ครับผม
ฝากติดตาม
กด Subscribe
กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องของเราแล้วก็ช่องของคุณออฟด้วยนะ
แชร์
ครับผม
ครับผม ยังไงวันนี้ของพวกเราทั้ง 4 คนขอลากันไปก่อนนะครับผม
ขอบคุณมากครั
ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ คุณต้องขึ้นกราฟิกบ่อยมากเลยดูแล้ว
ตั้งใจมากินเบียร์เฉยโดนจับถ่ายคลิปเฉยเลย <laughs> เอ้าถ่ายอยู่